เป็นคนเอวหนา ใส่เสื้อผ้ายังไงให้มันดูเอวเล็กลง หลายๆคนมีปัญหาในข้อนี้ นั่นก็คือเวลาที่เอวหนาๆนะคะ เป็นคนที่มีน้ำมีนวลว่างั้นเถอะนะคะ แต่ไม่ได้เป็นคนที่อ้วนหรือมีส่วนเกินอะไรมากนะคะ เพียงแค่เอวหนาเท่านั้นนะคะ ก็เลยถามครูเกรซมาว่าจะใส่เสื้อผ้ายังไงดีคะครูให้มันดูเอวเล็กลงนะคะ จะได้เพิ่มความมั่นใจมากขึ้น ครูเกรซมีสองเทคนิคนะคะ ที่จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยสามารถดูตัวเล็กลงได้ ข้อแรกเลยนะคะก็คือการใส่กางเกงหรือกระโปรงเป็นเอวสูง อันนี้ช่วยได้ เพราะว่าคนที่เอวหนาค่ะ จะเป็นคนค่อนข้างที่จะสัดส่วนไม่ชัดเจน เพียงแต่ว่าไม่ได้มีส่วนเกินอะไรมากนะคะ ยังมีส่วนทรงองค์เอวอยู่ เพียงแต่ว่าสัดส่วนคุณไม่ชัดเจนนะคะ เอวคุณมันดูยังไม่สลิมมากพอ ฉะนั้นเนี่ยการใส่กางเกงหรือกระโปรงที่เป็นเอวสูงจะทำให้เน้นสัดส่วนได้มากยิ่งขึ้นนะคะ เก็บเอว เก็บหน้าท้องนะเก็บส่วนเกินบริเวณสะโพกได้ดีนะคะ ดังนั้นข้อแรกแนะนำให้ใส่กางเกงหรือกระโปรงที่เป็นเอวสูงนั่นเองค่ะ ข้อที่สอง ถ้าคุณเป็นคนที่เอวหนา นอกจากจะใส่กางเกงหรือกระโปรงที่เป็นทรงเอวสูงแล้ว ครูเกรซก็แนะนำให้ใส่เป็นเสื้อทรงสั้นที่ไม่รัดสัดส่วนมากจนเกินไปนะคะ ที่ไม่ได้ยาวมาถึงเอวนะคะ แต่ว่าปิดบริเวณหน้าอกนะคะ ให้พอดีพอดีนะคะ แต่ว่าไม่ต้องยาวไปถึงปิดเอวนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยเอวกับสะโพกคุณจะกลายเป็นเท่ากันนะคะ ทีนี้พอยาวมาปิดตรงแค่บริเวณหน้าอกแล้วนะคะ คุณก็ให้เลือกที่มันปล่อยๆนะคะ ให้เลือกที่ดูหลวมๆนะคะ ดูยังเห็นส่วนทรงองค์เอวของกางเกงหรือกระโปรงที่เป็นเอวสูงของคุณอยู่ ข้อนี้จะช่วยให้สัดส่วนที่มันเกินออกมาเล็กน้อยเนี่ยไม่ดูล้นออกมาจนเกินไปนะคะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะดูหุ่นเพรียวได้มากขึ้น แล้วก็ดูมั่นใจได้มากขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นเคล็ดลับ ถ้าใครที่ดูเอวหนานะคะ อยากเน้นสัดส่วนให้มากขึ้นลองทำสองข้อนี้ดูนะคะ